น้องเนาะ
ตัดแล้วครับตัดแล้ว ตัดพื้นคอครับ ไม่ใช่ตัดพื้นตู้นะ
ตรงไหนใคร
ผมตอนแรกผมก็คิดว่าตัดพื้นตู้อ๋อเข้าใจผิดครับ ตัดพื้นคอนะครับ
เอาลงล่าง
เราก็เนิร์ดมาเนาะสมัยกินเนาเตาคลาวอ่ะ
ตัวเรือตัวตู้
สมัยประเทศไทยนู้น แล้วก็พวกมาเตาทองสมัย ประเทศละคำดอกบุญหมื่น
โอ้
ที่น้องที่ครบอย่าง พวกนานี่เตามันตอนลำดมกับเมียน เที่ยว
เที่ยว
เที่ยว เดิน สตางค์ดอลพูดอ่ะนู่นของเต้าที่บริษัท
เอาแกมานี่ก่อน
บริษัทที่ปรับเลย
ถึงไหมเดี๋ยว
ไม่ถึงเลย
อีกไหม
เดี๋ยวฝั่งโน้น
เอาลึกครับ
ราชการส่งบ้านส่งให้ลูกเมียเท่าไหร่วะ พี่ส่งให้ลูกเมียเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าส่งไป400 เหรียญ500 เหรียญเนี่ย แล้วแต่เรา ตอนผมไม่มากินนั่นมา เนี่ยเตาเราก็อุพาของก็ ไอ้ โน้นสตางค์ไอ้เจ็บโคลนเอามาเปิ้นเจียงเดียว พ่อแม่มาอ่อย แรก
ก็มันไม่ขี่หรอก ได้มันยากมันยากมันอยากได้
ตัดพื้นคอครับ โอ้บรรยากาศร้อน
แต่ไอ้ ทดลองที่มอยเชี่ยเตอ
นะ
ไอ้นู่นจริง
พอจี้
ไล่พลัง
แต่บางรุ่นมันก็มีไอ้20,000 กว่า แต่อนุรถบันเลิน
อนุบาลเลือดไหน
แต่ถ้ารุ่นต่ำกว่าหมื่นวิ่งได้แค่
50
18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็หน่อย
แต่เรียกวิ่งมา50 กิโลเมตรหน่อยมาแปด
18วิ่งได้18อะความเร็วอะ
หน่อย
18
อ๋อใต้หรอ
กันมาปะนะ18 19
คนใน นับตัวเธอกาของเวียนโอ้รถบ้านลังแซ่เสิร์ฟ
โอ้บานุลื่นให้แซ่ซับ แซ่ซับน่าจะรุ่น รุ่นทำไมวะ
ที่รุ่นมานั่นมันสร้างไง
นี่
เบอร์
แต่ผมได้18
ไอ้อิงเด้ถ้ากูซื้อไปเดี๋ยว
จักรยานไฟฟ้าครับ
ยาย ไม่ว่ากูอะ
<laughs> 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้นี่ครับ ตัดพื้นคอนะพี่น้อง สายันตัดพื้นคอเอาลงอีกครับเพื่อให้มันไม่ชิดมากตอนนี้มันชิดมากเลย เวลาให้มาถึงนี่ตัดไม่ใช่ตัดทั้งหมดนะตัดแค่ ยาวไปหน้าหน่อยครับ นะครับ ตรงเสานั่นแหละ ตัดเลยเสานั้นไปนิดหนึ่งครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็
ก่อนนะวะ
จะเอาตรงนี้ลง เอาตรงนี้ลงหน่อยครับ เพื่อให้ตรงนี้มันห่างๆหน่อยเวลาฟางมามันก็ขายเลยเนาะ
เนี่ยลองงัดดูสิมันได้ไหมมันลงไหม
อันนี้ยังไม่ขาดเนอะ
มันก็ ทิ้งฟางลงเลยครับ
ขาดยัง
ขาดหมดแล้ว
อ๋อ
ก็ต้อง
ว่ามันบ้านเคย
ลองเรื่อยๆครับ
ว่ามันบ้านเคยจี้มือมันนู่นน่ะเคยจี้มือเคยย้อยแต่ว่า
ฟอจี แต่วิยูดว่าวิเลินมาจีหมอย
ยศเตือนเกียรติอยู่นะเนาะนะลูกอยู่
นี่ เมียนะ
เปื้อนอีกแล้ววันนี้
เปื่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปอาบกลับไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆมาแล้วก็ไปอาบ มา มันอาไหม อาบออาบอ
ยังกำลังแซะอยู่ยังไม่ขาด เล่นได้นะ
หืม
รูบนยังไม่ขาดเลย นี่ริมนี้นะ ทางเสาน่ะ
นี่ตรงนี้นิดหน่อย
ขาดแล้ว
ขาดที่ไหนยังไม่เห็นรอยตัดเลย
นี่ตัดข้างในหนู
แน่ยังไม่ทะลุเลยนะ
ขาดแล้วมันเป็นไอ้รอยเก่าเด้อข้างบนรอยเก่าเด้อ ขาดแล้ว
เคยขาดแต่กระสังกระซีกรอมเนาะ
ดี
เห็นนะ
ไอเราที่เราตัดวันนั้นนะเราตัดวันนั้นน่ะ เห็นไหมตัดลงไปอ่ะแล้วข้างบนน่ะข้างนอกมันเหมือนกับมันต้องตัดขึ้นไปอีกแต่ข้างในอ่ะมันขาดแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เนาะนี่เข็มล็อกไว้ ไอ้ยะ ได้ เลยละลายเกี่ยวเอา
เอาหัวแก๊สเลยดิ เดี๋ยวเอาเองก็ได้ นี่
สู้จริงๆครับ สายันเนี่ย ลองผิด
สูตรเลยเนาะลงทุนหมดไปเยอะแล้ว
ลองผิดลองถูกทุกอย่างครับ
หิวข้าวแต่พี่มงคลไปซื้อกะลามาให้กินด้วย
หิวข้าวอ่ะ ก็เราอยู่ไหนนี่
ตอนนั้นกะลามีแต่นั่นน่ะ
ตอนนั้นนะ
มีแต่อะไรนะ
มีแต่อะไร
ถั่วงอก
<laughs> สนมไหม
อร่อยแต่ผมปรุงได้อร่อยเนาะ
อร่อยวะ
อร่อย
พี่ไม่เคยซื้อหรอกแต่มันมีร้านเดียวเองเนาะ สายันชอบกินเกาเหลา หืม น่ะ
ปรุงไม่เป็นก็เลยไม่ชอบไม่ใช่อะไรนะ ปรุงรสชาติมันเจ๊
<laughs>
งัดดู ขาดแล้ว
แล้ว
เยอะข้างล่างล่างอ่ะ ข้างล่างล่างขาดนี่
เหยียบลง
เอาลงเยอะไหมนี่
ถึงเหล็กนี่แหละพี่ เสมอเหล็กล่าง
เสมอเหล็กข้างล่างเลยนะ
ครับ
โอ้ ดูดิ
เยอะไหม
อยู่
4 นิ้ว
นี่ครับ เหล็กพื้นเนี่ย พื้นคอนะครับเนี่ยเอาให้ถึงพื้นตู้ครับ
ทุ่งลงมาอีก
ได้กระทุ่งอยู่
เอาอะไรยัดลงมาอีกไหมเหล็กนั่น
จุ้ยกันหนู
นี่ครับความห่าง
ไหน เอามานี่ดิ
ถ้าดึงต้องกดไอ้นั่นนะ
ยัน
โอ้นกกระดองเลยนู่
เนี่ยไปเอาเหล็ก
ห่างประมาณ2 นิ้วแล้ว
ตรงนั้นพ่อนะเราจะงัด
ยังไม่พอครับ
ยาวนี่เรา
งานนี้ต้องใช้แก๊สรน
ได้แล้วนี่ลงมา
ต้องได้สองหัวเนาะ
แดงแล้วกดลมเลย <laughs>
ไอ้เบื้องหลังอะวะเบื้องหลังที่มีคน ตรงนั้นมันโป่ง
อ่ะ
โอ้โห
ตกใจเจ้าของเองโอ้โห
คิดว่าใครใช่ไหม
ไม่ต้องตกใจ
<laughs> คิดว่าใคร
ภาพมันออกอย่างนี้อยู่แล้ว
ตกใจเจ้าของเองก็ที่โดนด่าด้วย
เออ อุตส่าห์ตั้งใจดูที่ไหนได้ เจอหน้าตัวเองคิดว่าใคร เกือบวิ่งแล้วเมื่อกี้ เขียวจะเขียว
คือตะกี้จะกด stop คลิปนะ
<laughs> จะเอเลยครับ
บอกไปเลยก็ขึ้นกัน
เอาถ้าเอาลง แล้วเวลาเราเอาปากขึ้นอ่ะ มันไม่โดนที่โน่นบอก
ไม่โดน
ไม่โดนนะ
เสียเวลาหน่อย แต่อร่อยนะจ๊ะ
จะอร่อยนะจ๊ะ นี่ครับ ความห่างก็ โอ้เพราะว่าคอมันขึ้น
สปอนเซอร์หลักอ่ะ
สปอนเซอร์หลัก กระนุยอ๋อ อันนี้กี่มิลนั่นนี่
4.5
ฮะ
4.5
4.5 มิล
ครับ
มีเป็นครึ่ง
4 มิลครึ่งอ่ะมันเอา 4 มิลมันไม่มี
4 มิลครึ่ง อืม
ว่าก็จะร้อนหมดเนาะ
เนาะ กว่าจะร้อนตรงนั้นตรงนี้ก็หายร้อนแล้ว
ครับ นี่แหละเดี๋ยวเราก็ไล่ไล่ไปให้มันเหล็กมันขยายตัว
อืม
แต่ว่าต้องเปิดช่องต้องมาเปิดใกล้ๆเปิดใกล้กล้องนี้เขาจะได้เอาคิดว่าเป็นของเราอย่างนี้เลย
<laughs>
พวกเรามันคลิปใบ้เนาะ
เนาะคลิปบายใช่ไหม
ไอ้ที่ไม่ใช่ไอ้ที่เดินทางเอฟเวลาคนอื่นถ่ายมันก็เนาะ
อืมให้เขาพูดให้วะ <laughs> เอาละ
อาศัยเขาพูด ขยายมันต้องขยายคอ
เอาละ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้วมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เบื้องหลังนะเขาเรียกเบื้องหลัง
เบื้องหลัง แค่นั้นเลยครับจากนี้ก็ใบ้เลยครับ
ที่เหลือก็ใบ้ครับเปิดแต่ช่องเป็นอย่างเดียว
<laughs>
แบบนี้ค่ะวันนี้ ที่จะแก้ก็คือแก้ ปากค่ะ
อืม
มันบุบลงเลย
ฮะ
โอ้ยไปจับแล้วก็ร้อน
อืมจับดูไหม
มันบุบลงเลย
ใช่
เราจะขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมค่ะเพราะว่า
มันงอลงเลย ทำไมอ่ะ
มันมีช่วงเราหักออกมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันงอเพราะไอ้เหล็กที่เราสอนเมื่อกี้บอก
มันไม่เข้ากันเลยนะคะมันบีบแล้วก็ทำให้ย้อนกัน
มันขึ้นเลยนี่
ก็เลยแต่ว่าขยาย
อืม
พอพอพอ
ให้มันใหญ่เลย
สายัน
อืม
มันขึ้นดิ
ขยายแค่เฉพาะข้าง
อะไรขึ้น
เนี่ยมันงอฝั่งโน้นอ่ะขึ้นอ่ะ
หน้าค่ะไม่ได้ขยายทั้งหมด ขยายแค่ ข้างบนค่ะ
มันขึ้นเลย
มันเพิ่มหลักเลย
จะได้
มันขึ้น
อะไรขึ้น
ไอ้เหล็กฝั่งนอกมันขึ้นคืน มันร้อนแล้วตรงเนี้ยมันโป่งโป่งลงฝั่งโน้นขึ้น
เอาตัดขนาดเหล็กมาเลยแล้วก็ ตัดปลายมันก่อนแล้วก็
รถใครมา
พี่นุ้ย
เอาทรายก็ปลายมันก่อนแล้วก็
ไม่กดปลายมันไง กดปลายมันก่อนมาหาอะไรไปกดปลายมันนะ
กดแล้วนี่
มันเร่ง
นี่
กดแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็งอลงเลย
มันไม่งอลงเนาะมันลดแล้วมันเปิดมันดันขึ้นเพราะเหล็กแผ่นมันไม่ใช่เหล็กนั่น
แผ่นเลยงอลง
เอาไอ้ทำตัดมาเลยก็มาตีเข้าไปเลย
ตียังไงจะเนาะ
เอามาตีเย็บปลายมันให้งอลงก่อนแล้วก็ เย็บใส่ตรงกลางก็เท่านั้นแหละ ปิดหมดเลยน่ะ อันนี้มันใกล้เคียงแล้วจะเอาขนาดไหนอ่ะ
จัดไป
มันก็ค่อยมาลน
จะเอาไปเสมอข้างล่างเลยเหรอ
เนี่ยลนอีกสักหน่อยนี่มันท่านได้ถึง นี่เลย
จะเอาไปเสมอได้ไงมันอยู่สูงกว่านี้ละมันจะได้ไม่ย้อน
ลนไปช่วงนี้ก่อนนะ
เขาแล้วเลย
ฮะ
เขา
<laughs>
ถ้าเสมอมันก็ย้อนนี่แหละ เอาสูงกว่าอีกละ มันจะได้วาง มันดีดมันลงไว้ลงไว้แล้ว
เออมูเล่ทำไมมีแต่ยี่ห้อ VK วะ โอ้โห VK อื้อหือ
นี่แหละที่เพราะว่าที่ทางเราก็อาจจะไม่
<laughs> อ่ะ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะ ยังไม่สำเร็จนะครับวันนี้ น่าจะวันนี้ทั้งวันครับ เอาให้เสร็จครับวันนี้ น่าจะยังไม่ได้อัด ถ้าได้น่าจะได้ลอง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ